แหวนไหม
มีพีบีนั่นแหละเกียร์ออกข้าง
โอเค
ไอเพชรวะ
ไอเพชรไม่เอาอะไรเหรอ
ทิ้งสอง
โอเคครับ
แวน33แวน
ที่เดียว
คุณเชื่อมั่นในปีป่ะ
จั่วครับ
ผมไม่เชื่อมั่นไอ้มังกรนั่น
เริ่มหลังเจอหนึ่ง
เชื่อมันใน7K เลย
มังกรนั่นจะตอบ
เออว่ากูลืมฟาร์ม
ไอ้เหี้ยมึง
เล่นก่อน
ไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยว33อันนี้
50
อันนี้40
40
เป็นรอบไหนอันนี้
ชื่อเรื่องอยู่ฝั่งโน้น
36ได้อันนี้36
ปล่อยครับ
ไม่ได้ผมบอก5,000
ใช่ใช่ชื่อเรื่องอยู่ฝั่ง
ตัดสิน
ก็
เป็น30
รอบชิงอยู่ไอ้โบ๊ท
ผมว่า4ไปก็
36
ถ้าผมวัดก่อน ขอเว
เดี๋ยว
40
เสียว
เป็นคำเสียงโรคจิต
ไม่กับ
ถ้าเป็นเออ
ในใจอีกฝั่งนึงมันเปิดสอง
เกียร์วางครับ
ไม่การวะ
เบอร์เดียว
มันคือมาถอดสติ๊กเกอร์มันการพอไง
สองได้
บรรยากาศคู่ชิงที่หนึ่งนะครับ เกมที่สาม
No no no
ไอ้ลูกนั้นหรือเปล่า
บอล42,000คิด
40,000 33บาท33
หมื่นเดียวครับ
ไม่กัด
38 43ครับ
36ครับ
อะไร
ไม่ป้องกัน
เนี่ยเป็นคนโซบาที่ก่อนแล้ว
โอ้ยอะไรวะ
การแทบตายสุดท้ายตกโอ้ย
โอกาสทำไมตัวตัวหน้าอะไรตัวหนึ่ง
จบแล้วสินะ
กระโดดมา
คุณเชื่อมั่นดิมันก็ยังท็อปกองคุณเหมือนกัน
ท็อปล่าง
สกิลแวนครับทิ้งเฮ้ยไปเลย
มาแล้วรู้เลยตัวปิด
1 2 3 4 5นี่ใบปฏิหารย์เอ้ยเดี๋ยวนะผมนับโซ่สามใบ
แค่กลางเรียงครับ
ก็น่ากดนะครับกดเลยไม่กดก็เห็นแต่ของอยู่ตัดหนึ่งครับบวก5,000จัด5,000
กำลังเลย
จะบอกกูอยู่ชาบู
มันจะแดกแขนคนเล่นก่อนนะ
แต่ในมือพี่ดีไหม
สาม
385โอ้ต้องบอก
ฟอน
อย่างนั้นกดยอมเลยแหละ
จริง
จับมือ
28ได้ไม่28
ทิกเกอร์บวก
38 38 38แวน
33ครับ
เข้าเลย
เฮ้ย
จบเลยนะ
ฮิว
มีไม่ได้
15ก็เป็น20
อยากขี้งอ
โอเคความลับของผมคือ มันไม่มีขี้เหลืออยู่แล้ว
ขออนุญาตนะเอา
อ๋อ
มันอยู่ตั้งแต่จบไปแรกเลย
โอ้โหกูระแวงทั้งเกม
กุมทั้งมึง
โดนไม้เกมแล้ว
ครับ
ไอ้เจ้าไอ้เพชรโกงแล้ว
ฝั่งนั้นเป็นไงบ้างครับ
ตึ้งอุตส่าห์เนี่ยมากตึงมาก
M3 แล้ว
ไอ้ศึกชิงสลีปใช่ปะ
ยิงสลีปฮะ
ไม่ใช่ชิงสลีปชิงสลีป
สิงสลีปฮะที่สองชนะครับ
เอาไว้
มึงรู้ใช่ไหมตำแหน่งมือกูอ่ะจุดยุทธศาสตร์มึงไงแสบ
ไม่มีแล้ว
เอ้า
พี่ชินเอาของกูไปแล้ว
ใช่ตัด
กูหนีดีกว่า
พี่ชินไม่ได้ตัด
20,000ไอ้เหี้ย
กระชาก
ไม่อย่างนี้
ไอ้เหี้ย
ช่วยสกิ
ช่วยกูด้วยแม่งกลายเป็นขันที
มันไปพอแล้วมันอยู่บนมือ
อย่ายุ่งอย่ายุ่งคนรัก
กู
คนนี้ของกู
ไอ้ระบบระแวงทุกเทิร์น
ไอ้เหี้ยเราเนี่ยมี
จริง
ทำเสยก็คือจบ
เดี๋ยวจริงเลย
กินไปไว้
ไม่รู้ครับเป็นเล็ก
โอ้ย
ว่าทำไมไอ้ฝั่งก็ปล่อยไหลตอนนั้น
ใช่ของเราต้องเชียร์คุณยาสูบตอนนั้น
เขาปล่อยตอนนั้นสีแดง
ไอ้ที่สามใบอ่ะ
ไม่กัด
ผมว่าทำไมไม่มีกันเลยก็คือ
ลูกพี่จิกะเล็
กดแต่รอเธอเลยพวก
กูไม่ได้อะไรจิกะเล็กจิกะเล็ก
ที่แวนพลัง
ขอบคุณมากครับพี่
เลยขอบคุณแค่ละมึง
ยูที่เกิด
ไม่คามิ
นั่นแหละเขาบอกของพี่ไม่ใช่ครั้งนี้
และเทพคามิอะไร
มาแล้ว
ฝน
เออ
อันนี้บอก20,000ก็เท่าไหร่อันนี้33
โอเวอร์โอเวอร์
43 2ที่
ก็เนี่ยเอาเครดิตไปราคาลองทุน
ก็จริงได้แหละ
3 23
ก็เหรียญก็พอกันเลย
รายการหน้าแข่งที่ไหนครับ
กรุงเทพ
เรื่องเรียก
ลองแข่งอยู่
เทวา
ยูกิอ่ะตอนนี้ยูกิแข่งเขาแข่งกันไหนอ่ะ
อะไรวะ TCG มั้ง
หมดแล้ว
ที่มึง
มีทั้ง OCG CG และเป็น
แบงค์กูมีตัวเลือกรอยโบ๊ทแข่งจบเราไปไหนกันเลย
อันนั้น OCG
แต่ถ้า
กูแชมป์กูไปแดกกูบอกแล้ว
แต่ต้องรอเก็บก่อนไง
ลองอันนี้เล่น
เนี่ยจะจบแล้วเนี่ย
เล่น
เสียมันใจ
คือเนี่ย
สกอร์เป็นไง
ไม่ทำกูถึงแล้วไง
กูแพ้เลย
ไม่ขึ้นไม่ใช่ไม่ขึ้นเรียกไม่ได้
เรียกไม่ได้
เรียกไม่ได้จบ
แต่กู
หายไปในนิดก็คือ
พอมาครับมันจะ
ตั้งแต่3 ทุ่ม
ไม่โดนดีทาย
คอร์สร้านพี่มึงอะ
ไป
คอร์สร้านคอร์สมึงอะ
ทำเป็นวิธี
ทำใจอยู่
กูด้วย
กดเข้าเกมนาทีกูทำใจที่หมายเลย
ไม่ใช่เหรอ
ตอนมันแวน
กดเข้าเกมนาทีกูทำใจที่หมายเลยกูต้องไปเจอฝูงลิงงั้นหรือ
ประมาณ
ไม่ได้
ไอ้กู
มันเช็คเจ้าของร้านด้วยนะเป็นไข้หวัด
กูซื้อรีวิวมา
นี่มันเล่นรักกว่า
แกเป็นกูแพ้
ขันหนึ่ง
มีตัวถังตลอด
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่ได้มีแพ้อาการเนี้ย
กูชนะกองนั้นกูเลยเหลือฟอนไว้กูตอนเด็กจากกูมา ปล่อย
ยาคุณหลับแล้วอ่ะ
คนเหลือใบเดียว ใบเดียวก็คน
เดี๋ยวมันจะไปเดียว
ถ้ากูเนี่ยมันเรียกง่าย
อธิบายที่สถานการณ์
แต่มันจะเรียกง่ายกว่าถ้ามีอนาคอนด้าป่ะ
ได้
อนาคอนด้า
แล้วมันพวกแพลตฟอร์มเกมเล่นเรื่องนี้อะไรแบบนี้ไหม
เล่นมาสเตอร์ด้วยแต่ตอนนี้ไม่เล่นแล้วมัน
ที่จิม
ให้ดีเลย
ไอ้ที่คุยเมตา
พี่วุฒิ
เราเล่นแล้วรีรหัส
แล้วเสาร์ที่พี่
พอยิ่งเรา
เป็นแอร์
ยิ่งเราของไม่
เอาน้ำมันเกสารมาใส่กล่อง
ก็คือของบูธใช่ไหม
แต่นั่นของพี่วุฒิ
เห็นตลอดอะ
รู้จากใจเลยว่ามาสเตอร์ดีกว่าเรื่องนี้ด้วย
เรื่องนี้มันแปลก
เรื่องนี้แรงกิ้ง
มาสาม
เหมือนฮีโร่ที่มันเมตาก็เมตากูตัวละครล้วนๆไม่มีอะไร
ของที่มันลำอยู่ครึ่งชั่วโมง
ใส่ที่10 ดาว20 ใบ
ขายต่อไปละ20
บัฟไปเล่นได้
เล่นเรื่องมาสเตอร์กู
ให้นมดีๆดิพี่
แล้วก็
อะไรนะ
31ครับ
ชอบเลยแล้วต่อเวลาปกติมัน5 นาที
อย่าให้จะซีโอฟูรูด้วย
3 นาที
เล่นเรื่องลิงมันเกม solo player ไอ้เหี้ยคือเปิดมามันก็จบใครเริ่มหลังก็จบเกมเลย
33ที่เดียว
เราจะใช้ตัวนี้ตัวด้วย จากนี้ใช้เคเอาออกสกุลอะไรกับเด็ก
นี่ไงใบเนี้ยกูมี
33ที่ข้าง
แต่เจอแรก
มีเด็กก็ยืมไม่ได้อยากให้หนูเนี่ย
ไม่ได้ออกมา
เอาไหมเอาไหม
มีอะไรบ้างครับ ยุดได้
อย่าเห็นคุณตกครับ
ไม่จะต่อพวกแรก
โอ้ยเหี้ยภาพลิมิตเดย์ภาพลิเกียนที่ไม่เคยได้แชมป์
ไปแข่ง
เกียนตก
ไม่ได้ไปแข่งที่
เจ็บไหม
ไปอยู่นะไม่รู้จักไงไม่รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จักวะ
กูไม่เคยแพ้กันแต่
แกเล่นไม่โหแต่แกเล่นของรู้อยู่
แล้วกูก็ตัดการ์ดแข่งการ์ดงอกูก็ตัดการ์ดแข็งๆไม่ก็ขีดสามเบาๆก็ทิกเกอร์ก็ตัด
แกอยู่ไหน
เฮ้ยใช้ได้นี่ที่นี้
ใ
ช้ได้ใช้ได้
มันไม่มีทิกเกอร์ปอย
แล้วลนอยู่ตั้งนานนะแบบโอ้ ขึ้นไหมวะ
ไอ้บาป
23
แน็กเวด้า
ไม่
อยู่บนพื้นมาอีกก็มือ
ทำแบบขึ้นไหมวะดีเจแบบขึ้นอยู่บนพื้นแล้ว ยืนได้แค่นี้อ่ะ
แวน
ฟรีนะ
เท่าไหร่ครับ
ที่เป็นฟรี
อันนี้เหี้ยอะไร
เออว่ะ
เฮ้ย43
ไม่ได้
เป็นไงล่ะศึกษา
แย่ได้มัน
หมายถึงว่าเล่นกับ
ไปด้วย
สอนเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
พ้นนาทีเหี้ยแม่งรถดับไปสามรอบไอ้เหี้ย
หน้าเดียวเลย
แม่งร้อนเกินไอ้เหี้ย
จินตนาการ
รถบอกคุณไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
บ้า
แต่เช็คไปก่อนไม่มันมีอยู่ข้างหลังดูข้างหลังนี่ลายๆมันบอกให้ไม่นี่ลายๆมันต้องแยกออก
จั่ว
เฮ้ยไม่ใช่ลายๆไหนวะ
วัดว่า
นี่ลายๆ
โซเลย
ไม่
อ๋อไม่สนไม่สนไม่สน
ทิ้งเป็นวิ่งทิ้งเป็นวิ่ง
ลายก็ใส่สีแยกกัน
แต่ว่าไม่รู้มีไฟแดงนะ
จะมี
ใช่ไหม
สีแยก
โอ้ดีเขา
ไปนั่งเงียบ
ไปเวิร์กกับเวิร์กกับบ้านเลยแม่ไม่เล่นบาสหรอ
ว่าจะกลับไปเล่น
กูเราเล่นอยู่
จริงเหรอเว้ยเล่นอ่ะ
เล่น นานๆทีแล้ว มันเรียนปีสองมันแบบ
ไอ้เหี้ยตัวใจช่วยละสู้ชีวิต
อะไรแวนครับ บ้านหนึ่ง
กระบะนะครับเอว มันแน่นตรงที่ว่าไม่มีเครื่องเลย ก็เพิ่มลงเลยแล้วก็วางเหมือนถ้าพอมีเครื่องเลยตัวนั้นมันแทบไม่ได้กินเลย
ไล่ลาย
เอาตรงนี้ก็
เออพี่ ถ้าผ่านที่ต้องแต้ว
แล้วแกบอก
ดีแล้วครับ 3 3
พี่ป้องไม่มีเลิกไปได้0 2 3 22
สี่
เราเลิกไปดีกว่า
บาส โซ
เจ็บแข็งอ่ะพี่
มึงคุยอยู่ใช่ไหม
พี่ป้อง
มืออะไรกี่ใบครับ
1 2 3 4
อันนี้กดที่
เศร้าโดนเป็นขี้ขี้อีกแล้ว เป็นวันไหนจะได้ขี้ขี้ใส่ดูไหม
งั้นพี่ป้อง
ขี้ข้างนี้ พลังของ
จะนั่งรอพี่เชฟ
4 3 2ขี้
อยู่ที่ไหน
คำว่า persona อะไรนี่หมาย
ถามพี่ที่ไหน
อันนี้ก็
ผิดได้
นึกว่าเหี้ยเอาแต่พี่กาย
3 3มึงจะโดนทำกูกระโดดไปห้องวิทยาศาสตร์
จริงเอาปากขึ้นเลย
มึงก็ต้องหาไป
ในกระตายอยู่แล้ว
ต้องถามไปต่ออะไร
ตีกดเทคแต่ว่าไม่ได้
กระดาษทดอ่ะ
ไม่ได้เบิ้ล
กระดาน
ช้า
แรงเท่าไหร่นะ
28
มันไม่รอ
เอ้ย38 2ขีดไม่มีเบิ้ลผิด
บ่ายสามเลย
ตัว
บ่ายก็
ไม่มีเบิ้ลแล้วนะไม่มีเบิ้ลแล้วนะ
แล้วมึงมีช่วง
แม่ไม่ตัว
ตัว
คิวเออไม่ใช่คิวเออ๋อข้างโอเค8 38 2ขีด
ไม่เป็นไร
น้องเปิดใหม่นะ
ไม่รอดบ่ายสาม
เทวตัวแรกเลย
มีอะไรครับ
คุณจะไม่กด มือยังไงนะครับ
อันนี้15ป่ะ
ตีข้าง นี่จะหัวอีก
แล้วรีวิวมือเขาหน่อยครับมือเขายังไงครับ
เรื่องของเขา
โอเคโอ้ย
เฮ้ย ผมสนับสนุนคำนั้น
ไอ้แบบกูโดนเฉยเลย
ไม่เปิดแล้ว
มันแห่ไหมมันแห่ไหมได้ที่แห่ไหม
แกมาเปลี่ยนต่อ
อ๋อเอากลับใต้กองไป
3 โมงแล้ว
บ่ายโมง
นึกว่า3 โมงแล้ว
เก็บสามเก็บสาม
คุณเจ้า ยังไง
เอานักกดตัวจีนไหม
ถึงนี้ครับ เข้าโซ่
มันมีโอกาสโอเวอร์ที่ รอด แต่ว่า แต่ว่ากองเกมแล้วเอาไวเหมือนเดิม
ได้ยินไหมพี่ท็อป มันบอกว่าถ้าพี่ตกโอเวอร์พี่ก็ มันอยู่ในโซ่แกไหม
เอาแล้วกูไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็น กูโชว์ให้เลยอ่ะ
ไม่ตอนที่มึงอยู่แกรู้ละสัตว์กูชาร์จโอเวอร์เข้าโซ่
แล้วผมไม่ได้ยินแล้วผมคุยกับพี่ใหม่ด้วย
โซ่อันนี้ไปไหนดี
ไม่ได้ยัง
มันต้องคิดได้นะจะไม่กินแล้วมันไม่ต้องกินอะไรอยู่
แบบนี้เราคอหรือเราเลือกเองกว่า
เนี่ยมาให้เราได้นอน
บาทเดียว เตาเลย
ไม่กด
ไม่น่า แต่ก็ได้สู้
ไปครับ
มันจะควรมันไม่เปิดทางแล้ว
23ไม่เดี๋ยวใช่ใช่23
มันหยิบไม่เกินหนึ่งมา
เพราะเขาจะรู้เองว่า
กินก็ไม่กินกันเร็วดีนะ
เปิดเสร็จสับ
บาสโซ
อันนี้ไปช่วยสมมติว่า
ของช่วยเยอะมันเยอะ แล้วมันแค่ไปเดียวแค่ไปเดียว
เวนอยู่ที่ นี่15 23
เล็กไม่
กา
ไอ้เหี้ย
โอเวอร์ไหม
โอเวอร์กลางไปแล้วไง วัน
เฮ้ย
ที่แวน
โอ้โหจะทำขี้ไอ้เหี้ย
เก่งครับเก่ง
เก่งเก่ง
โอเค จบนะครับ เอวาชนะ2-1